สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้คุณแม่ก็จะพามาทำขนม น้ำยาขนมจีนนะคะเป็นน้ำยากะทิค่ะวันนี้คุณแม่จะพามาทำน้ำยาปลาทูนะคะน้ำยาปลาทูเราไม่ได้ใช้ปลานิลวันนี้เราใช้ปลาทูเป็นแบบนี้ค่ะเข่งๆแบบนี้ค่ะใช้ปลาทูลงไปประมาณสองเข่งนะคะวันนี้คุณแม่จะทำสองเข่ง เป็นน้ำยาปลาทูกะทิค่ะวันนี้รสเด็ดของคุณแม่นะคะสูตรง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีเช่นเดิมนะคะแต่ว่าคุณแม่จะไม่ใส่ต้นหอมนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ภาคกลางจะไม่ค่อยใส่ต้นหอมนะคะแต่ถ้าทางภาคอีสานเขาจะใส่ต้นหอมลงไปแต่ทางบ้านแม่จะไม่ใส่ต้นหอมนะคะก็จะใส่ปลาทูนะแล้วก็ในในน้ำอันนี้คุณแม่ก็จะ คุณแม่อันนี้ก็คือเดี๋ยวน้ำต้มไว้อันนี้เดี๋ยวเราเอาปลาทูลงไปต้มก็มีข่ามีข่าตะไคร้แล้วก็หอมใบมะกรูดเพื่อไม่ให้ปลาทูเหม็นคาวนะคะอันนี้ต้มให้น้ำเดือดก่อนเดี๋ยวเราจะเอาปลาทูไปต้มให้เปื่อยนะคะอันนี้พริกแกงก็เป็นพริกแกงประมาณสองช้อนโต๊ะได้ค่ะประมาณ ประมาณขีดหนึ่งได้มั้ยขีดหรือสองขีดเนี่ยประมาณขีดครึ่งๆแหละแล้วก็ใช้กะทิกล่องเล็ก ประมาณกี่เท่าไหร่นะ กี่ มิลลิลิตร นะเนี่ย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะอันเนี้ยใช้กะทิกล่องเล็กแล้วก็ใช้กะทิกล่องเล็กแล้วก็มีเดี๋ยวเราจะตำกระชายใส่ลงไปในพริกเลยเดี๋ยวเราก็ต้มปลาเดี๋ยวเรามาดูตอนปรุงอีกทีนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะใส่ให้รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะคุณแม่ก็จะเอาปลาทูไปต้มก่อนแล้วมาแกะมาแกะเนื้อแล้วก็มาตำนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูตอนตอนแกะ ต้มแล้วก็แกะปลาแล้วก็ตำตอนผสม ตอนใส่เครื่องผสมนะคะอันนี้ก็ วัตถุดิบของคุณแม่ก็จะมีประมาณนี้ก็มีกะทิมีพริกมีกระชายมีปลาทูปลาทูคุณแม่ก็เป็นปลาทูแม่กองนะคะปลาทูแม่กองก็ประมาณสองเข่งก็ประมาณแปดตัวทำเป็นหม้อเล็กๆอะค่ะครอบครัวเล็กๆไม่ได้ทำเยอะนะแล้วก็เป็น น้ำยา น้ำยากะทินะคะน้ำยาปลาทูกะทิสูตรง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เราแกะปลาให้เสร็จก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปต้มปลาแล้วก็แกะ แกะเนื้อปลาทูแกะก้างออกให้เรียบร้อยตอนนี้น้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะคะน้ำเริ่มจะเดือดแล้วเดี๋ยวเราคุณแม่ก็ คุณแม่ก็จะ คุณแม่ก็ก็ก็จะใส่ปลาทูลงไปนะคะใส่ปลาทูเดี๋ยวให้เดือดก่อนถ้าไม่เดือดแล้วมันจะเหม็นคาวเราก็จะต้มปลาทูลงไป ให้สุก ให้เปื่อยแกะง่ายๆก็ใส่ปลาทูลงไป หัวเราไม่เอาเนาะ จะใส่ปลาทูลงไปต้มให้มันหอม ต้มน้ำให้มันหอม ประมาณนี้แล้วก็ต้มเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นมาแกะช้อนขึ้นมาแกะ แกะก้างออก ก็ใส่ลงไป ปกติก็จะทำน้ำยาปลาช่อนนะคะปลาช่อนหายากคุณแม่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนต้องไปตลาดไกลคุณแม่เขามีปลาทูมาขายคุณแม่ก็เลยจัดการ น้ำยาปลาทูเลยค่ะน้ำยากะทิปลาทูนะคะต้มให้หอมก่อนเอาละโอเค ต้มเดี๋ยวเราจะแกะเนื้อปลาเราก็จะต้มปลาไว้ให้มันหอมในน้ำยาในน้ำเนี่ยคุณแม่ก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเพื่อให้เนื้อปลามันหอมนะคะท่านผู้ชมเพื่อดับกลิ่นปลาไม่ให้มันเหม็นคาวนะคะก็โอเคก็เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เราผสมเครื่องผสมกันนะคะ หลังจากที่เราตำปลาตำเตรียมพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้คุณแม่ก็จะมาปรุงนะคะท่านผู้ชมคะก็จะใส่กะทิลงไปก่อน ใส่กะทิลงไปหน่อยนึง เพื่อที่จะเคี่ยว เคี่ยวพริกแกง ก็ใส่พริกแกงลงไปพริกแกงนี่คุณแม่ก็ใส่กระชายเรียบร้อยแล้ว เผ็ดจี๊ดจ๊าดหน่อยนะ แกงใส่เยอะเลยอะเพราะว่าคุณแม่ชอบเผ็ดเผ็ด ชาติเข้มข้น เตรียมทัพพีเป็นทัพพีไม้ ทัพพีไม้ก็แล้วกัน ให้หอม ก็เอาเนื้อปลาใส่ลงไป ปลาใส่ ปลาคุณแม่ก็เป็นเนื้อปลาทูนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็น น้ำยาปลาทูนะคะคุณแม่ก็ตำปลาใส่ไปเลยค่ะ ปลาลงไป แล้วก็มาผัด พริก พริกแล้วก็ พริกให้หอม ให้หอม เอาเนื้อปลามาผัดกับพริกแกง ก็จะได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยปลาแปดตัวนะเนี่ยปลาทูแปดตัว ได้เยอะนะเนี่ย นี่ก็น้ำ น้ำต้มปลานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องเอาอะไรมากรองกระชอนกรอง กระชอนกรองก่อนเนาะ กระชอนกรองลงไปก่อน นี่เป็นน้ำต้มปลา กรอง เผื่อมันมีก้าง ใส่ลงไป ไปคนนะคะท่านผู้ชม น้ำก็เดือดนะ แม่เติมน้ำลงไป พริกใส่ เติมกะทิก้นกล่องลงไปหน่อยเขย่าเขย่า ก็จะน่ากินนะคะ เริ่ม เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสชาตินะคะ ให้ หอมไหม เริ่มหอมแล้วยัง หอมแล้วค่ะ นี่ทำเข้มข้นหน่อย ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่า คุณแม่ก็จะปรุงรสชาติ ก็จะใส่ ดีลงไป ก็สไตล์คุณแม่ก็จะใส่ผงปรุงรสหรือว่ารสดีนะคะท่านผู้ชม ใส่รสดีลงไป ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ ผงนัวลงไปนิดนึง ผงนัวลงไปประมาณแค่นี้ค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะเค็ม เพราะว่า ก็เค็มค่ะ นี่เป็นน้ำยากะทิปลาทูนะคะ ใช้ ปลาทูแปดตัวนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตชิมรสชาติก่อนนะคะ ก็โอเคแล้วแต่คุณแม่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาก็น่าจะหวานอยู่แล้วไม่ใส่น้ำตาลนะ ก็จะใส่เฉพาะ น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยแล้วก็ ใส่ ใส่ผงนัวแล้วก็ใส่รสดีลงไปแค่นั้นเองค่ะ เค็มแล้วนะเค็มแล้ว เราก็เติมความรู้สึกไม่ค่อยมันนะคะก็จะจบ อีก เราก็จะเติมกะทิลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะท่านผู้ชมกะทิสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรคนนี้คุณแม่ก็เติมกะทิ ขวดลงไปหน่อย มันจะได้ดู มันขึ้น ได้ดูหอมกะทิหน่อย ก็ทำไม่ยากเดี๋ยวนี้เพราะว่าพริกแกงก็จะมีสำเร็จรูปอยู่แล้วเพียงเราตำกระชายลงไปใส่ลงไปแค่นั้นเองแล้วก็แกะเนื้อปลามาตำนะคะท่านผู้ชมก็จะได้กิน น้ำยาปลาอะไรก็ได้ค่ะเราก็มาต้มก็แกะใส่แบบนี้ นะคะท่านผู้ชม ก็น่าจะโอเคแล้วแหละรสชาติคุณแม่นะ คุณแม่กินรสชาติแบบนี้ก็โอเคแล้วก็เป็นอันว่า น้ำยาปลาทูรสเด็ดของคุณแม่ก็โอเคแล้วนะคะ คุณแม่ชอบมันหน่อยเนาะก็จะเติมกะทิลงไป ประมาณสัก ครึ่งขวด อันนี้มันกี่ร้อย อันนี้มัน พันมิลลิลิตร ก็ใส่ลงไปไม่หมดค่ะใส่ลงไปไม่หมด ให้มันดู รสชาติน่ากินหน่อย อ่าก็พอได้ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นะ อ่าน้ำยาปลาทูของคุณแม่น้ำยาปลาทูกะทิของคุณแม่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็เป็นอันว่าชิมรสชาติตามที่คุณแม่ต้องการแล้วค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณแม่เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ